ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บีค่ะ
นัทค่ะ
กลับมาอยู่กันที่ Mission Vlog อี พี สาม นะคะทุกคน วันนี้เราจะทำอะไรคะ
วันนี้เราจะมาทำ Challenge Don't Make a Face Challenge นะคะทุกคน เย้
แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ เราสองคนจะทำ vlog แบบ ไลฟ์สไตล์แบบไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าช่วงนี้คือโควิด ก็เลยทำให้เราไปเที่ยวไหนไม่ได้ ก็เลยต้องทำอะไรคอนเทนต์ง่ายๆอยู่บ้านนะคะ
코로나 fuck you.
อ่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะทุกคน ไปกันเลย
อันนี้คืออย่างแรกนะทุกคน อ่ะ ลืมตา
โอ้ยโกโก้
ของชอบเลยนะคะ
แจกสองอันใช่ไหม
ค่ะ อย่าลืมกติกานะคะ บี บี นิ่งไว้ นิ่งไว้ก่อน
หมดแล้ว
จริงๆอ่ะจริงๆมันไม่ขำแล้วนะแต่เมื่อกี้หันไปเห็นพี่แป้งอ่ะ
กู
กูยิ้มก็เห็นแบบพยายามพยายามกั้นขำแล้วนะมันมันมันไม่ได้แบบว่า มันมันขนมมันไม่อร่อยนะแต่ว่าแบบมันไม่ได้แบบแบบสีหน้าขนมแบบมันขนมอร่อยแบบเนี้ยมันขำมันตลกกันเองอ่ะ
ขำกระเด็น โอเครอบนี้
โอเคอย่างต่อไป
รอบนี้คะแนน เรา
อนุโลมให้เพราะว่าเป็นตาแรกแล้วกันนะคะทุกคน เอาไปก่อนคนละหนึ่งคะแนน โอเค อันนี้คืออย่างที่สองนะคะ ลืมตาค่ะ
โอ้โห
โอ้โหมะนาว ท้องร่วงแน่ ทำร้ายอ่ะ โคตรทำร้ายเลย
สรรหา
อ่าเร็ว
ทำยังคะ
อืม
เดี๋ยว
เฮ้ยทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย โอ้โห แล้วกลิ่นแรงมากอ่ะ
โอเค โอเค โอเค
พร้อมกันนะ หนึ่ง สอง สาม
อืม
หมดไหม
หมดแล้ว
โอเค รอบนี้ได้ไปคนอีกคนละหนึ่งคะแนนนะคะ
ทำไมง่ายกว่าเมื่อกี้วะมันกลืนลึกเลยไงเข้าใจปะมันกรึกแบบกรึกเลยอะมันไม่ได้รู้สึกอะไร
อันนี้เป็นอย่างที่สามนะคะทุกคน ลืมตาได้ค่ะ
โอ้ ของชอบเลยนะคะเนี่ย
อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็
เบาหวานทำหาร้าน
เดี๋ยว ของชอบเราเลยนะคะทุกคน
หนึ่ง สอง สาม หมดไหม
หมดแล้วค่ะ
หมดไหม โอเคค่ะรอบนี้ก็ได้ไปอีกคนละหนึ่งคะแนนนะคะ อ่ารอบนี้นะคะเป็นรอบพิเศษนะคะสำหรับคุณทั้งสองคนเรามีเกมให้พวกคุณเล่นนะคะโดยที่ว่าในสามอย่างนี้คุณต้องตกลงกันว่าจะเลือกหนึ่งสองหรือสาม เชิญค่ะตกลงกันเอานะคะ
อันไหนอันไหนมันเหี้ย
อันนี้อันไหนมันเหี้ยน้อยที่สุดอะ
ไม่บอกค่ะ เชิญเลือกกันเลยค่ะ
กูชอบเลขอะไร กูชอบเลขสาม ฉันขอเลขสุกกูกูเป็นสองเป็นสาม เฮ้ยแต่กูกลัวสามกลัวสามมันมันต้องเป็นกะปิแน่ๆเลยเหมือนกูได้กิน
อ่ะ ยาดมค่ะ
เอ้ยเป่าเลยเป่าเลย
หนึ่ง
สองนะ เดี๋ยวเราจะรู้ได้ไงอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้ เดี๋ยวดูให้ เดี๋ยวดูให้
โอเคกูเป็นสามมึงเป็นสอง โอเคไป แล้วหนึ่ง
เป่าเป่าขึ้นมาข้างบน
หนึ่งก็ไม่เลือกอะไรเราเลือกเลขที่ชอบมาแล้วไง
เป่าขึ้นมาข้างบนนะคะ
ทิ้งหนึ่งไปแล้ว
หนึ่งยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
ใครชนะ
บีมันไปไกลจังอะ
ใครชนะ
สู้ บีออกอะไรอะ
กันไกลกันไกล
กันไกลเลยเนอะ
กระดาษกระดาษ
โอเคบีชนะ
สาม
สามนะคะ เดี๋ยวนะคะ
ลืมตาไหมอ่ะ
เออถ้าสามมันเหี้ย
สาม สามใช่ไหมคะแป๊บหนึ่งนะคะ
ก็กูด่ามึงแน่
กูกลัวกะปิแน่เลยอ่ะ
กูด่ามึงแน่แน่เลยถ้ามึง
สามนะคะลืมตาได้ค่ะ <laughs> อ่าเรามาเริ่มกินกันเลยค่ะหนึ่งสอง
เมื่อกี้
สาม บีไม่ได้นะคะ
โอ๊ย หมดแล้ว
เย้
ขอกินน้ำได้ไหมคะ
ได้ค่ะเชิญค่ะ รอบนี้นะคะ เอ่อคุณนัทได้ไปหนึ่งคะแนนนะคะส่วนบีนะคะล้ออ้วกค่ะ อันนี้อย่างต่อไปนะคะลืมตาค่ะ
เห็นไหมบอกแล้วว่าไฟเอ้ย
โอ้ มันคืออะไรนะทองทองทองหยอดเหรอ
ทอง ทองทองทองหยอดใช่ทองหยอด
ทองหยอด หยิบกันไปคนละลูกได้เลยนะคะ
มาลูกเธอเธอจิ้มมาเธอจิ้มใส่ช้อน
หยิบไปเลย
โคตรเบาหวานเลยนะโอ้โห
โอเคเดี๋ยวมันจะกินนะ
<laughs> ร่างกายเป็นไบโพล่าแล้วค่ะ
แต่ละอย่าง
ไป
แต่อย่างที่กินนะคะ
สรรหา
โอเค
ทีมงานคุณภาพค่ะ
โอเคอันนี้คือทองหยอด
โอเคนะคะพร้อมนะคะหนึ่งสองสาม บีไม่ได้อีกแล้วนะคะ ลุ้นอีกคนนึงนะคะลุ้นอีกคนนึงนะคะ
มองหน้าพี่แป้งแล้วมันขำอะ
เอา หมดไหมคะ หมดไหมคะ
คือมันเคี้ยวยากมากเลย
หมดไหมคะ
หมดแล้ว
เย้
เอ้ยแต่เมื่อกี้ยิ้มนะ
เออ
ไปยิ้ม ไม่ก็ต้องเอาคนที่ ยิ้มก่อนดิเอาคนที่ขำก่อนดิ
อ่าบียุติธรรมหน่อยลูก
วันนี้ขำก่อนโดน
เศร้าโอเค โอเคค่ะนี่เป็นรอบพิเศษอีกรอบหนึ่งนะคะจะเป็นการ
ไม่กัน
เลือกโอเค จะเป็นการ
ไม่ชอบเลือกเลยอ่ะ
อ่าพร้อมแล้วก็ฉุบได้เลยนะคะเราสลับของมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
ชุบ
ยาง
ชุบชุบเราก็อะไรอะกูเป็นเบอร์ไหน
ยิง ฉุบ
ไม่คนชนะเลือกคนชนะเลือก
ไม่คนชนะเลือกนะคะ
โอเค
โอเคยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบโอเคนะคะคุณนัทนะคะได้เลือกนะคะ
ชุบ
วีขอโทษ
<laughs>
ขอโทษ ไม่เลข
อ่ะหนึ่งหรือสองดีคะ
ชอบเลขคู่อ่ะเอาสองค่ะ
โอเคเอาสองนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ
ชอบได้คู่เพราะว่าเป็นคนสองใจหรือเปล่า
ใช่ไหมคะนั่นน่ะสิคะ
ไม่มันคือเลขที่มงคลดีอะไรอย่างนี้บ้าบอ
เออ
อ่าเลขคู่
หลายใจค่ะไม่มีสองใจ
โอเคหลายใจนะใช่ไหมคะลืมตาเลยค่ะ <laughs> นี่คือบทลงโทษของคนสองใจนะคะ
เกลียด
อ่ะหนึ่งสองสามพร้อมกินเลย หมดไหมคะ
หมดแล้วค่ะ หมดแล้วค่ะ
โอเคได้กันไปอีกคนละหนึ่งคะแนน
หืม
<laughs> อ่ะนี่คืออย่างต่อไปนะคะทุกคน นี่ค่ะ
เย้ อุ๊ย เย้
ก็ก็ยังดีรสชาติก็ยังพอโอเค
นี่หยิบคนนั้น
ใช้ใช้มือหยิบเลยนะ
ใช้เลยหยิบให้คนละแผ่นเลยนะ หยิบเลย
เท่ากันไหมไม่เท่า
หาชิ้นให้มันเท่ากันอยู่นะคะทุกคนรอแป๊บหนึ่ง
ได้ปะ
ได้อยู่ค่ะ อนุโลมให้เท่ากัน
ทำไมเราไม่ใช้ชิ้นเล็กๆอะชิ้นใหญ่มันแบบว่า ยาก
มันเคี้ยวยากอะ
โอเค
เอาเลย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 
โอเคนะคะ
กัน
หนึ่งหนึ่งสองสาม หมดแล้วบอกนะคะ
หมดแล้วค่ะ
มาแล้ว
โอเคได้กันไปอีกหนึ่งคะแนน นี่อย่างต่อไปนะคะทุกคน ลืมตาค่ะ
อือหือ
น้ำจิ้มไก่
มีไก่ทอดไหมคะ
<laughs> ตลาดเลยค่ะ
ทอดน่องตัวเองอ่ะ อือหือ
โอ้ยมันดูกลืนยากมากเลยเอายัง
พอไหม
เอายัง
เดลี่ควีน หนึ่งหนึ่งสองสาม หมดไหมคะ
หมดแล้วค่ะ
มาแล้ว
โอเคได้กันไปอีกคนละหนึ่งคะแนน และนี่เป็นอย่างต่อไปนะคะทุกคน
น้ำจิ้มไก่อยู่ไหนเมื่อกี้นี่ไงไก่ น้ำไก่แล้วเมื่อกี้ก็แพ้น้ำจิ้มไก่
เออ น้ำจิ้มไก่อยู่ไหนอะ
นี่ไงคะเอาถูๆเอานะคะ
นี่ในนี้มันก็มีน้ำจิ้มอยู่นะ
โอเคพร้อมไหมคะทุกคน
พร้อมค่ะ
หนึ่งสองสาม
แล้ว
หมดไหมคะ
หมดแล้ว
โอเคค่ะ ได้กันไปอีกคนละหนึ่งคะแนน มีแถมด้วยเป็นไงโอเคค่ะ อันนี้คืออย่างสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน ลืมตาค่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
มันคือทูน่าสลัดค่ะทุกคน
ไม่กินกับขนมปังอะไร
ไม่เอาอ่ะ ไม่ชอบอ่ะกลิ่นคาวมากเลยอ่ะ ทุกคนไม่กินปลาแบบเนี้ย
กินอะไรบ้าง
กินทุกอย่างที่ที่ไม่มีประโยชน์
กินทุกอย่างที่ไม่มีประโยชน์ค่ะโอ้ย
อ่ะ
อะไรไหมอะไรไหม
กลิ่นมันแรงอ่ะ
โอเค โอเคเพื่อ
ข้ามไปเถอะนี่ไม่เคย
โอเคเพื่อคะแนนนะคะทุกคนรอบตัดสินแล้ว พร้อมไหมคะหนึ่งสองสามฮึบ ไม่ไหวคายได้นะคะ โอเคค่ะ โอเค รอบนี้ตายคู่นะคะ
เอ้ยแต่ว่าเราไอ้นี่นะ
เอาคนแรก
อ่ะ โอเค คนแรก โอเค รอบนี้บีได้ไปหนึ่งคะแนนนะคะ ส่วนคุณนัทก็คือ อ่ะสำหรับคะแนนนะคะ ผู้ชนะของเราก็คือ
คือ
คือ นัทค่ะ เย้ แล้วก็รางวัลของผู้ชนะนะคะ แน่นอนนะคะว่าไม่มีนะคะ
ไม่มี
แต่คนแพ้ของเราไม่ต้องเสียใจไปนะคะ เรามีรางวัลปลอบใจเป็นมะนาวหนึ่งช้อนโต๊ะเต็มนะคะ
ปรบมือค่
เย
เฮ้ยแต่ไม่แต่มันไม่ค่อยเปรี้
ะ
้
ยวขนาดนั้นไงได้อยู่
โอเคไม่เปรี้ยว
ได้อยู่ค่ะสั่งเลย
กลืนกลืน
เอา
หยิบเลยค่ะให้ผู้ชนะตักก็ได้ค่ะ
โอเค
เพื่อเป็นเกียรติมอบรางวัล
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นมอบรางวัลโอเคหนึ่งช้อนนะคะ
ไม่เป็นไร
โชว์กล้องแล้วนะคะ ว่าไม่โกงนะคะ
อ่ะ
ระวังหกนะคะหนึ่งช้อนเต็มนะคะหนึ่ง
เอาที่ช่วยเรา
อันนี้
อันนี้แสดงสีหน้าได้แล้วนะคะ ไม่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 ผิดกติกาแล้วค่ะ
ว่าสูง
หนึ่งสองสาม
อืม
<laughs>
เย้
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ Mission Vlog อี พี สา
สาม
มเพราะว่าทุกคนจะชอบนะคะที่เห็นเรามีความสุขแล้วก็ทรมานกับสิ่งที่กินไปเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าอันไหนไม่ดีก็อย่าไปลองกินนะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะกะปินะคะ
ค่ะ โอเคค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาดูพวกเรานะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย